ในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงดำเนินการสานต่อนโยบายต่างประเทศต่อจากพระราชบิดาคือทรงใช้นโยบายการสร้างสัมพันธไมตรีคบค้ากับชาติตะวันตกเพื่อความอยู่รอดของสยามเพราะทรงตระหนักถึงภัยจากลัทธิจักรวรรดินิยมของประเทศมหาอำนาจโดยเฉพาะประเทศอังกฤษและฝรั่งเศสซึ่งกำลังคุกคามประเทศต่างๆในแถบแอฟริกาและเอเชียอยู่ในขณะนั้น หนึ่งในพระราชวิเทโสบายในการป้องกันลัทธิการล่าอาณานิคมที่ปรากฏให้เห็นคือทรงใช้ช่องทางผ่านทางสถานกงสุลสยามในประเทศต่างๆในการรวบรวมข้อมูลข่าวสารและข่าวคราวความเคลื่อนไหวของประเทศมหาอำนาจทั้งหลายเพื่อนำมาเป็นข้อมูลประกอบการดำเนินนโยบายได้อย่างทันสมัยและเหมาะสมต่อสถานการณ์เช่นข่าวการเกิดสงครามครั้งใหญ่ในดินแดนไกลโพ้นอย่างประเทศแอฟริการะหว่างชนเผ่าพื้นเมืองซูลูกับกองทัพอังกฤษ ได้แสดงให้เห็นถึงความสำคัญของดินแดนแห่งนี้ในฐานะเส้นทางหลักเพื่อเชื่อมสู่ภูมิภาคเอเชีย อันหนึ่งที่กรุงลอนดอนได้รับข่าวกองทัพอังกฤษที่ได้แพ้พวกซูลูที่เมืองแอฟริกาข่าวอันนี้ทำให้ฝ่ายอังกฤษเป็นที่ขัดเคืองเป็นอันมากคือมีพวก officer กับทหารอังกฤษประมาณ500คนกับทหารแอฟริกาที่ขึ้นกับอังกฤษอีก500คนได้ยกไปต่อสู้พวกซูลูที่กลางแปลงหามีค่ายไม่ พวกทหารแอฟริกาหลายพันคนได้ล้อมพวกทหารอังกฤษไว้แล้วก็ฆ่าพวกทหารอังกฤษตายหมด ขุนนางอังกฤษได้ประชุมพวกปาลีแมนปรึกษาในการเรื่องนี้ได้แจ้งความต่อพวกขุนนางปาลีแมนว่า อีกสักน้อยวันจะมีกองทัพใหญ่ของอังกฤษยกไปตีเมืองแอฟริกาต่อสู้พวกซูลู
แอฟริกาใต้เริ่มเป็นที่รู้จักของชาวโลกเมื่อนักเดินเรือชาวยุโรปแสวงหาเส้นทางเดินเรือเส้นใหม่ที่จะไปอินเดียจนกระทั่งวาสโกดากามานักเดินเรือชาวโปรตุเกสสามารถเดินเรือผ่านแหลมกู๊ดโฮปได้เป็นผลสำเร็จ และกลายเป็นนักเดินเรือคนแรกที่เชื่อมทวีปยุโรปกับเอเชียเข้าด้วยกัน หลังจากนั้นเป็นต้นมาเรือสินค้าจากยุโรปก็ได้ใช้เส้นทางนี้ขนส่งสินค้าเครื่องเทศระหว่างอินเดียกับยุโรปพร้อมๆกับการเริ่มต้นแผ่ขยายอิทธิพลเข้ามาสู่ประเทศแอฟริกาและเอเชียในลำดับต่อมา ฮอลันดาเป็นชาติแรกที่ส่งผู้คนเข้ามาตั้งถิ่นฐานในแอฟริกาในคริสตศตวรรษที่ 17 ครั้นถึงคริสตศตวรรษที่ 19 อังกฤษก็ได้เข้ายึดครองดินแดนแห่งนี้ในลักษณะของการล่าอาณานิคม ยิ่งเมื่อมีการขุดพบแร่เพชรและทองคำก็ยิ่งทำให้ชาวอังกฤษพากันหลั่งไหลเข้ามามากขึ้น จนเกิดสงครามระหว่างอังกฤษกับชาวพื้นเมืองมาโดยตลอด ซึ่งในเวลานั้นราชอาณาจักรซูลูถือเป็นกลุ่มชนพื้นเมืองที่มีความเข้มแข็งและเป็นปึกแผ่นมากที่สุด จึงพยายามปกป้องเอกราชของตนอย่างเต็มกำลังและรุนแรงทุกครั้ง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ครั้งที่ถือว่ารุนแรงที่สุด คือสงครามที่เรียกว่าสงครามอังกฤษซูลู ซึ่งเกิดขึ้นในพุทธศักราช 2422 ตรงกับรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ในตอนแรกของสงคราม ฝ่ายซูลูรบชนะอังกฤษ แม้จะมีปืนน้อยกว่าอังกฤษ แต่แม่ทัพซูลูก็รู้จุดอ่อนของปืนไรเฟิลยุคนั้น ที่ต้องใช้เวลานานกว่าจะบรรจุกระสุนได้แต่ละชุด จึงใช้วิธีหนุนเนื่องเข้าไปเรื่อยๆ พออังกฤษกระสุนหมดต้องบรรจุใหม่ ทหารซูลูก็เข้าถึงตัวและแทงด้วยหอกอย่างรวดเร็ว กองทัพอังกฤษจึงพ่ายแพ้อย่างยับเยินมาก แต่ในเวลาต่อมาสงครามก็จบลงด้วยการพ่ายแพ้ของฝ่ายซูลู เนื่องจากไม่อาจต้านทานสรรพกำลังและแสนยานุภาพที่ยิ่งใหญ่กว่าของอังกฤษได้